สวัสดีครับผมสุกรี แวสาเมาะนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวหอของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนะครับหอพักชายนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นห้องเวรนะครับ ห้องเวรของครูเวรนะครับ แล้วก็ เห็นนะครับ นี่ของเตียงเด็กๆนะครับจะเปิด กล้องหน้าให้ดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องนะครับนี่นะ นี่นะครับดูได้เลยนะครับนี่ครับนี่ นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ผมก็อยาก ฝาก ก็คนตาบอดนี้ก็เล่นกีตาร์ได้เหมือนกันนะครับ ผมแค่ เล่นไม่เป็นแค่นั้นเองครับ ผมอยากรู้จริงว่าคนตาดีเวลาเขาเล่นกับกีตาร์แบบไหนนะครับ ถ้าใครเจอคลิปนี้นะครับ ช่วยแท็กมาหรือว่า แบบ ทักมาหาผมเฟซผมชื่อสุกรี แวสาเมาะนะครับ ภาษาไทยหรือว่าอีกเฟซหนึ่ง มูฮัมหมัดสุกรี แวสาเมาะนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็พิมพ์มาได้นะครับ ผมจะไม่บอกตัวนะครับ ส่วนอีกเฟซหนึ่งผมลบนะครับ แล้วก็ผม อยากให้ทุกท่านถ้าเจอคลิปนี้ก็แชร์เยอะๆนะครับ ถ้า คลิปผม ถึง 50,000 และ 50,000 นะครับ และมีคนกดไลค์ 50,000 ไลค์ ผมจะ ถอดเสื้อให้ดูนะครับถอดเสื้อให้ดูนะครับ ถอดแมสให้ดูด้วยนะครับ วิดีโอที่ผมส่งไปนะครับในช่องนะครับ ช่องของผมเนี่ย ผมไม่ อันนั้นรูปผมตอนเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เด็กๆอยู่อีกนะครับ ผมตามนั้นเลยแหละครับ ผม ไม่อยากอะไรจะพูดมากเพราะผม เวลานะครับ ผมอิสลามผมต้องไปละหมาดก่อนนะ ไม่ทราบว่าเขาจะอาสานอีกไหมครับวันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ ผมไม่เห็นนะครับผมถึงเปิดตาไม่ได้สุดๆแบบนี้นะครับ อุ้ยน่ากลัวจริง ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น ผมอยู่โรงเรียนนี้มา9 ปีแล้วนะครับ ถ้าใครเจอคลิปนี้ก็ ดีนะครับช่วยแชร์ให้ผมหน่อย แชร์เยอะๆก็ได้ครับถ้าใครเจอคลิปนี้ ผมขอให้คนที่แชร์นะครับ มีแฟนไวๆประสบความสำเร็จต่อตัวเอง คนที่เรียนอยู่ขอให้ได้เกรด 4นะครับ รวมถึงผมด้วยได้เกรด 4โอเค แล้วก็ทีนี้ผม ขอ ให้ทุกคน มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมไม่อยากจะพูดมากแล้วผมร้อน พัดลมเปิดตรงนู้นครับ เปิดด้านหน้านะเดี๋ยว พาไปดูนะครับผมพาไปดู เนี่ยพัดลมเปิดตรงนี้เครื่องเดียวเนี่ยตรงนี้เครื่องเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่เปิดนะครับที่ผมนั่งเมื่อกี้ตอนนี้ไม่เปิดเลยครับไม่เปิด เพราะผมก็ไม่อยากเปิดนะ ผมไม่อยากจะพูดมากนะครับแต่เดี๋ยวมันเสียเวลานะครับ ถ้าใครจะเล่น Free Fire กับผมก็ได้นะครับ Free Fire ผม อนุสรณ์ในวันนะครับมาได้เลยนะครับ Free Fire ผม ปะทะ1-1กันได้นะครับ1-1มาเลยมาเลยครับ ถ้าใครอยากให้ผมถอดแมส แบบนี้ครับ ถอดแมส ก็ ส่งมาได้นะครับบอกมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ